สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปพูดถึงเรื่องบริบาลนะคะ ก็คือทำไมพี่นิตาตอนแรกไหนเคยพูดว่าอยากจะกลับไทยไม่ทำไมไม่กลับ อยู่จนจะครบสัญญาสามปีแล้วนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยมาปีแรกค่ะ พี่ยังทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบทำจำงานแบบ คือมีปัญหาส่วนตัว เพราะว่าหย่ามาด้วย เป็นหาเรื่องหนี้สินอะไรหลายๆอย่าง เอ่อ นิสัยส่วนตัวด้วย ทำให้แบบทำงานเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ แล้วก็จำงานไม่ได้ เพื่อนก็หงุดหงิดจำงานไม่ได้ แล้วแบบงานที่ญี่ปุ่นมันไม่เหมือนเมืองไทยอะ มันละเอียดทุกขั้นตอนใช่ไหมคะ แล้วเราอยู่กับผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม คือทุกวินาทีคือชีวิตและทรัพย์สิน ชีวิตของคนไข้ ชีวิตของผู้สูงอายุอยู่ในมือเรา เราต้องมีสมาธิ และเราจะคาดการณ์ไม่เลยว่าเขาอาจจะล้มบางทีอะ เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสาขานะคะ อันนี้ไม่ใช่พี่ทำนะ ก็คือว่าผู้สูงอายุนะคะ เขาก็ใช้ มันจะมีรถลากเนาะ รถลาก ลาก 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 ลากไป แล้วก็ไปนั่งโซฟาที่ ที่ระเบียงค่ะ เขาเรียกไม่ใช่ระเบียง อ่า เกงกลางโซนใส่รองเท้า แล้วเขาก็สะดุดรองเท้านิดเดียวเองของตัวเองนะคะ แล้วก็ล้มตั้งเลย แล้วพนักงานทุกคนก็คือยุ่งกับยุ่งแล้วตอนนั้นอะพนักงานทุกคนอะยุ่งกับยุ่งกับงานของตัวเอง เข้าใจใช่ไหมคะ เขาก็เลยล้มตั้งแบบหันมาเฮ้ย อย่างเงี้ยแล้วอะ เออ มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อย ทำให้พี่นิตาเนี่ยเขาดูละแบบ เอ้ย ทำแบบมันดูสับเพร่า มันดูไม่รอบคอบแบบมันคงจะไปไม่รอดอะไรเงี้ย แล้วเหตุการณ์ครั้งสำคัญก็คือว่าด้วยความที่สะสมความรู้สึกนี้มาเนาะ แล้วก็เราเป็นคนที่พูดอะไรแบบอย่างที่เมื่อเมื่อเช้านี้เราดูคลิปใน YouTube คือชิซึเรชิซึเรนิฮงโกะ ก็คือว่าพูดอะไรไปเสียมารยาทโดยที่ไม่รู้ตัว คือแบบพูดอะไรตรงๆอย่างเงี้ย วันนั้นนะคะ ก็ไปงานเลี้ยงรับน้องใหม่ อินโดนีเซียเข้ามาบริษัทพี่นะ ซึ่งก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็มาละ พี่ก็พูดโผล่ขึ้นมาแบบว่า อ่า เนี่ย อยากจะกลับไทยค่ะ เอากลับไปแล้วจะไปทำอะไร จะเป็นยูทูบเบอร์ ทำไมล่ะ มันยากนะ พี่บอกว่า มันยากแต่มันมีความสุขค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย หนูมาในฐานะไคโกะ ก็คือฐานะนักบริบาลผู้สูงอายุ แต่หนูอะทำความสะอาดวันละ เก้าสิบ นาทีเลย แล้วก็ไม่ได้เรียนด้วย ขอเรียนก็รุ่นพี่ก็ไม่ให้เรียน คือเขาก็ไม่รู้จะสอนยังไง แล้วสอนยาก สอนปึกขนาดนี้ก็บ่ไหวแล้ว อะไรเงี้ย ประมาณนั้น เขาก็เลยให้แบบดูสถานการณ์เฉยๆอย่างเงี้ย ณ ตอน ณ สิ้นปี ณ ช่วงสิ้นปี สองพันสิบเก้า เข้าปีใหม่ สองพันยี่สิบ นะคะ จนเหตุการณ์หลายๆอย่าง บริษัทก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหา อ่า แล้วก็ได้เจ้านายมา ซึ่งปัจจุบันพี่ก็นับถือเป็นคุณแม่นะคะ คนหนึ่ง ก็เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างกว่าจะผ่านมาเป็นพี่นิตาที่มาขึ้นเป็น leader อะงานอาบน้ำได้เนี่ย สอนแบบสอนยาก พี่นิตาเข้าใจยาก แล้วก็เถียงด้วย นี่ยอมรับว่าเถียง แต่ปัจจุบันพอทำงานมากๆไปแล้วก็คือแบบเถียงน้อยลง จะเถียงเฉพาะเรื่องที่จำเป็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้พี่ก็ได้เป็นตัวจริงในการงานอาบน้ำนะคะ แล้วก็ได้ช่วยเพื่อนร่วมงานหลายๆอย่าง งานออกกำลังกายก็เรียน ถ้า คือ แล้วเราก็ได้ช่วยเพื่อนร่วมงานหลายๆอย่างอะ ถ้าคนขาดเราก็ไปเสียบแทนเขาได้อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกว่าช่วงปีแรก ภูมิใจมากกว่าช่วงปีแรกที่อยู่ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้แบบจนณวันนี้ก็คืออยากจะต่อสัญญาใบที่สองนะคะ ก็สัญญาใบที่สองก็คือ อาจจะมีสองแบบ คือเป็นนักศึกษาฝึกงานเหมือนเดิม หรืออีกแบบนึงคืออยู่ห้าปีแบบเป็นเหมือนชาวญี่ปุ่น แต่ทักษะภาษาคุณ ทักษะการทำงานของคุณต้องแม่นเหมือนคนญี่ปุ่น ซึ่งข้อนี้เป็นข้อผิดพลาดใหญ่ที่สุดของพี่คือ พี่ภาษาญี่ปุ่นพี่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เลย หลังจากสอบผ่านปุ๊บเนี่ย พี่ก็ไม่ได้เรียนปฏิปต่อมาแบบ ไม่ได้เรียนจริงๆจังๆค่ะ ณ อีกหกสิบวันที่ที่ที่จะสอบเนี่ย คือเน้นทำข้อสอบจริงๆนะ เขาพูดในความพูดพี่เข้าใจใช่ไหมคะ เน้นทำข้อสอบเพื่อให้สอบผ่าน อ่า เอาใบประกาศนียบัตรมา อ่ะ แล้วที่เหลือเนี่ย ความแม่นยำคือการใช้ชีวิตประจำวัน ภาษาเป็นตัวใหญ่ที่สุดที่ที่แบบทุกคนจะแบบว่า เออ ไม่ไหวแล้ว Tanita แบบแค่นี้ อ่านคันจิตัวนี้ก็แบบไม่ได้ ฟังก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย ก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ น้องๆทุกคน นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดนะคะ ผ่านเหตุการณ์มาหลายๆเหตุการณ์จนอยากอยู่ต่อไปที่สอง อย่างที่บอกนะคะ มีอะไรพลาดอีก นอกจากเรื่องภาษานี่เป็นปัญหาใหญ่หลวงแล้วนะ เรื่องที่พลาดเลยนะคะ พี่เคยทำรอยข่วนผู้สูงอายุเนี่ยสองครั้ง เหตุการณ์คล้ายๆกันเลย คือรีบ ทุกอย่างจะเป็นเวลาหมด หนึ่งนาที สองนาที ห้านาที ก็ต้องคำนวณเวลาหมดอะ แล้วรีบ แล้วก็ดึงขากางเกงเหมือนปกตินี่แหละ เหมือนเราปกตินี่แหละ เหมือนเราถอดขากางเกงตัวเนี่ย แต่ว่าครั้งแรกนะคะ นิ้วพี่ไปครูดกางเกง โดยที่พี่ใส่ถุงมือแล้วนะ เราต้องใส่ถุงมือตลอดใช่ไหม เล็บเนี่ยมันยังผ่านถุงมือไปครูดเขา แล้วคือผู้สูงอายุเนี่ย เก้าสิบแล้ว การเกิดรอยช้ำรอยแดงรอยเขียวมันเกิดขึ้นง่ายมาก แล้วผิวเขาว่าแบบมันไม่เหมือนบ้านเราผิวเขาบอบบางมากนะคะ ครั้งที่สองก็เกิดรอยข่วนอีกเหตุการณ์คล้ายๆกันนะคะ กับ ผู้สูงอายุท่านแรกที่โดนเนี่ยที่ที่ที่นิตาไปทำรอยข่วนเนี่ย ขาด้านข้าง อืม ผู้ชายเก้าสิบกว่านะคะ คนที่สองเนี่ยก็คือแปดสิบเก้า เก้าสิบเหมือนกันนี่แหละนะคะ ทำต้นขาอ่อนข้างหนึ่ง โดนว่าฮิโดยแบบเป็นงานไคโกะ แค่นี้รับผิดชอบไม่ได้มาสร้างรอยให้ต้องทำงานให้ดีไม่พอนะ ต้องมาทำเรื่องเคลมอีก เคลมก็คืออะไรคะ ก็คือข้อร้องเรียนจาก จากทางครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าหนักสุดเนี่ย เขาก็จะ เอาจากเราไป ลาออกจากเรา ไปรับการดูแลจากสถานบริบาลผู้สูงอายุที่อื่นเงี้ย ซึ่ง ผู้สูงอายุ ที่ญี่ปุ่นอายุยืนใช่ไหมคะ สาขาพี่ตั้งแต่อายุเจ็ดสิบสี่ไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าปีเนาะ ทำให้ ตลาดของสถานตลาดเข้าใจไหมตลาดอะธุรกิจผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันกว้าง ถ้าเขาแบบว่าไม่แบบ แล้วความห่วงใยคุณพ่อคุณแม่ ของคนญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะมีสูง โดยเฉพาะร่างกายเนี่ยเกิดรอยช้ำรอยเขียวรอยอะไรไหมเนี่ยเขาก็แบบสตริกใช่ไหมคะ อ่ะ มันทำให้แบบไม่มีเหตุการณ์จะเป็นอะไรก็อย่าเคลมเลย คือเป็นคนไทยก็เหมือนกันแหละ ก็ไม่อยากให้ใครมาเคลมแบบ อ่า ครอบครัวเขามาเคลมที่ทำงานแบบเซ็นใบลาออกจากเราเนี่ยไม่มีใช่ไหม ก็โดนดุนะคะ อืม โดนเขียนใบ ใบ ไม่ใช่ไม่ถึงขั้นกับ warning อะรายงานความผิดพลาดหลายใบเหมือนกัน แล้วก็ ครั้งที่สามทำคนไข้ทำรอยข่วนคนไข้ผู้หญิงเท่านั้นไม่พอทำเขาล้ม พี่ไม่ได้เป็นคนทำเอง แต่คือ เราต้องเข้าใจว่าผู้สูงอายุเนี่ย มีภาวะสมองเสื่อม ถ้าเราพูด เร็ว หรือปรี๊ด ในน้ำเสียงนะ ไม่ต้องแบบปรี๊ดแบบว่าเหมือนนางร้ายในทีวีนะ คือปรี๊ดในน้ำเสียงเนี่ย อาการ ที่เขาตอบสนองต่อสิ่งที่เราพูดอะ มันจะเริ่มแบบพูดอะไรอะทำไมอะคือพี่บอกว่า อ่ะ ยกเท้าซ้าย ยกเท้าขวาค่ะ แบบ ลงสิคะ เดินลงมา เดินลงจาก ขั้นบันไดค่ะ ย้ายมาที่ เก้าอี้รถเข็น บางทีอ่ะ เราก็พูดด้วยน้ำเสียงปกติ แต่เราพูดซ้ำๆๆสมองเขาจะเริ่มไม่อยาก ไม่อยากรับรู้แล้วอะเข้าใจไหมคะ เขาไม่ได้มีภาวะสมองเหมือนเรา อืม แล้วก็หน้าแข้งค่ะลงไปครูดที่พื้น ซึ่งก็คิดว่าไปถึงที่ทำงานคงไม่มีรอยอะไรหรอก โอ้ไม่นานค่ะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะรอยเขียวขึ้นเลยที่หัวเข่า พี่ก็เลยโดนสั่งห้าม ไม่ให้ไปรับคนไข้ท่านนั้นนะคะ เป็นเวลาสองสัปดาห์ แต่เชื่อไหมว่าคนไข้ท่านเนี้ยคือ อืม เราไปรับไปส่งกันทุกวันอะถึงแม้จะสภาวะสมองเสื่อม แต่จะจำได้ว่าบ่ายสามโมงสี่สิบห้าพี่ต้องไปรับไปเข้าห้องน้ำ สี่โมงมารอ มารอที่จุด มารอที่ในห้องยาย ในห้องที่มีทุกคนน่ะ อ่ะ เสร็จแล้วสี่โมงสี่สิบห้าจะออก สี่โมงเริ่มเห็นพี่ไม่ไปส่งละ สอง สาม สี่วัน ก็เลยแบบว่า พี่ก็เลยบอกว่า เออ พี่ไม่ได้ไปส่งนะ พี่บอกว่าวาตาชิ อ่า โอบาซัง โอ โอกุระ โอ โอคุริมาเซ็น อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ไปส่งนะวันเนี้ย เออ คุณ คุณป้า คุณยายก็ถามกลับมาว่าทำไมล่ะนั่นเด้ แล้วแววตาเหมือนแบบ เหมือนเด็กอ้อนวอนแบบว่าทำไมแม่ไม่มารับเราที่โรงเรียน ทำไมแม่มา ไม่มาส่งที่โรงเรียนล่ะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหมคะ เราก็ไปเห็นแล้วเห็น เราก็ยังจำแววตานั้นได้ว่า โอ้ แบบ นี่จริงเลยแบบว่าอยาก อยากให้เราไปส่งมากๆ อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็พรากจากกันอยู่สองสัปดาห์ เพราะว่าเราไปส่งกันทุกวันเป็นปีอะ ไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ย ก็ประมาณสองสัปดาห์ก็ได้กลับไปมาส่งกัน ตอนนี้ก็ได้ ก็ไปส่งไปรับเหมือนเดิมนะคะ อันที่สามแล้วใช่ไหม อันที่สี่คือพาคนไข้เข้าห้องน้ำ แล้วมีแกนทิชชู่อยู่ด้านขวามือของคนไข้ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนทิชชู่เลย เรากลัวเสียเวลาไง เอาทิชชู่ใหม่เข้าไปเปลี่ยน ไอ้แกนทิชชู่มันตกลงหลังมือคนไข้อะ แดงค่ะ แล้วทุกคนก็แบบตายแล้ว Tanita มันแดงขนาดนี้น่ะ จะทำยังไงดี จะแก้ตัวให้เธอยังไงดี เพราะว่าตอนเย็นต้องไปส่งไปเจอหน้ารับหน้าครอบครัว แล้วแบบ มีผู้รับผิดชอบพี่มีสี่คนใช่ไหม ผู้รับผิดชอบสูงสุดแล้วก็รองลงมา เขาก็แบบว่ากระวนกระวายมาก แบบว่าจะทำยังไง จะช่วย Tanita ยังไง แล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้เขาลาออกไปละ เราก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีอะไรกันมากมาย แต่เขาก็ยังช่วยอะ ทุกคนก็กลัวพี่โดนฟ้องหมดอะไรเงี้ย คือ อาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวนี้เขาแบบ อาจจะเยอะนิดนึงหรือเปล่าพี่ไม่รู้ แต่เหตุการณ์ณวันนั้น เขาก็พูดแบบว่า เราดูสีหน้าออก พอขับรถตู้ไปส่ง อ่า เซคินิง ผู้รับผิดชอบพี่ก็ไปไปรายงานว่า เออเนี่ย เขาก็แบบ เขาก็รวบรวมพูดเลยว่าจะพูดยังไงดีให้มันดูดี เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เออเนี่ยนะ พอแบบพนักงานเปลี่ยนทิชชู่แล้ว ก็พูดตามความจริงนั่นแหละ แล้วแกมันหล่นไปนิดนึงแล้วมันแดง แล้วตอนแรกเราคิดว่ามันคงจะไม่รอด เออ เสร็จแล้วครอบครัวเขาบอกว่าเขามีภาวะเป็นอะไรนี่แหละ ร่างกายอะแดงง่ายอยู่แล้วไม่เป็นไร นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่พี่รู้สึกว่าทุกคนช่วยพี่ แล้วก็ปัจจุบันทุกคนก็ช่วยให้พี่ทำงาน เป็น leader งานอาบน้ำคนไข้ แล้วก็ได้คือของอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่แค่เราทำงาน เราทำงานกับพนักงานให้เข้ากันได้ดี เข้ากับองค์กรได้ แล้วคือคน คนไข้ผู้สูงอายุเนี่ยก็รักเราจริงๆด้วย แล้วเราทำแล้วเรามีความสุข ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็จะบอกว่างานนี้มันเหนื่อยแล้วมันไทเฮนนะ เพราะว่ามันใช้พลังกำลัง พละกำลังร่างกาย แต่มันใช้ใจมากกว่ากำ มากกว่าร่างกาย แล้วพี่นิตาเนี่ย พอมาอยู่ตรงนี้อะ รู้สึกถึงความ ความสุขที่ได้รับจากการดูแลพวกเขาจริงๆ คือเหมือน เหมือนเราเป็นคนในคนในครอบครัวกันเลยทุกคน แล้วผู้สูงอายุเนี่ย ตั้งแต่ที่พี่อยู่มาเนี่ยนะคะ อันนี้พูดได้เนาะ เพราะเป็นเรื่องจริง เพราะเราดูแลตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยห้า ปี ได้จากลาจากโลกนี้ไปจากพี่ไปสี่ท่านนะคะ อ่า หนึ่ง สอง อ่า ใช่ ผู้ชายสอง ผู้หญิงสอง บอกเลยว่าสามท่านเนี่ย เป็น เป็นคนที่พี่คุยได้บ่อย เรียกได้ว่าสนิทสนมก็ได้ ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยคุยแต่ขี้หยอก ขี้เล่นมุกอะไรเงี้ย พี่ก็ท่านแรกเลยนะคะ จะเล่านะ ก่อนจะจบคลิปนี้ ท่านแรกเลยนะ ตอนพี่นำออกกำลังกายก็บอกว่าแบบธนิตา ทำไมธนิตาอาคาลุยจังเลย แบบเป็นคนที่แบบอาคาลุยคาโอตลอดเวลา คือหน้าตาสดใสเบิกบานเกงกีนะคาโอ ก็คือแบบมีหน้าตาที่สดใสสดชื่นแจ่มบาน แจ่มใส เบิกบานอยู่ทุกวันเลย เธอทำได้ยังไง ฉันขอ power จากเธอได้ไหม แล้ววันที่เขาขอ power จาก จากพี่อะ อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อไป เขาจะจาก เขาจะจากโลกนี้ไปแล้วอะ พี่ในใจพี่รู้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาอะเข้าโรงพยาบาลช่วงนั้นอะเข้าบ่อยมากแล้วแบบ สะโพกกระดูกแบบกรอบไปหมดเลย แต่พี่ไม่เล่าให้ใครฟังนะว่าพี่แบบว่าเหมือนรู้อยู่แล้ว คือ และแบบเหลืองทั้งร่างกาย มีรอยเขียวเต็มที่แขน เพราะว่าถ้าใครไปดูคลิปวิดีโอของพี่ใน YouTube พี่จะเล่าถึงคุณตาที่พี่ดูแลไว้ในคลิป อาจุกไลฟ์ อี พี หนึ่งนะคะ ก่อนตาย คือสภาวะก่อนที่เขาจะจากโลกใบนี้ไปอ่ะ คุณ คุณตาพี่เป็นอย่างนี้ เส้นเลือดเขียวดำแดงขึ้นหมดเหมือนเขาเลย พี่ก็กอดเขาด้วยความรู้สึกข้างในว่า เฮ้ย ไม่รู้จะได้กอดกันแน่นขนาดนี้หรือเปล่า อีกไหม เห็นไหม พูดน้ำตาจะออกเลย คือถ้า คือทำอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะ เรามีความผูกพันถึงแม้เราจะเป็นคนคนละชาติ เขาจะไม่ใช่คุณตาคุณยายเราแต่เรารู้สึกได้ พี่ก็กอดเขาแน่น เขาก็กอดพี่แน่นมาก เออ เขาก็บอกว่า เออ ขอบคุณนะที่ให้พลังกับฉัน แล้วพี่บอกว่าเออไม่ว่ายังไงอะ ก็กำปัดเตเนะ สุดที่สุดเลยนะอะไรเงี้ยให้แบบ ให้สู้ๆนะเขาบอกว่าเออกำบาริมัสเขาก็จะสู้เงี้ยประมาณสิบวันเขาก็จากเราไป สิบวันหลังจากนั้นนะเขาจากเราไปแล้วพี่ก็ไม่รู้พี่ก็แบบเออเริ่มแบบไม่เห็นละ ก็แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรจนมาวันนึงแบบว่า ก็ถามรุ่นพี่ว่า เฮ้ย รุ่นพี่คุณยายคนนั้นน่ะ เขาไปไหนอะเขาไม่มาเลย ก็บอกว่า รุ่นพี่บอกว่าเขาจากตรงนี้ไปแล้วแล้วพี่ก็แบบเริ่มแบบ ร้องไห้โฮเพราะเป็นเป็นเป็นผู้สูงอายุท่านแรกที่จากพี่ไปทั้งที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ย เขาบอกธนิตาทุกคนก็เสียใจหมดแหละ แต่มันเป็นเรื่องธรรมดาไหมเราทำงานอยู่เราจะร้องไห้โฮได้ยังไงเนี่ย ฮึดอยู่นี่นะ ก็คือฮึดน้ำตา ฮึดน้ำตาขึ้นขณะที่ทำงานอยู่ในห้องน้ำด้วยกันนะ แล้วก็ไปทำงานปกติ เพราะว่าถ้าเราร้องไห้ แล้ว ผู้สูงอายุท่านอื่นเห็นน่ะจะรู้สึกยังไงแล้วก็จะเรางมกันทั้งตึกนี่เหรอไม่ได้นะซึ่งผู้สูงอายุก็แบบเมาท์มอยก็สิบกันเนี่ยว่าเออไปไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จบไป ไปนั่นไปนี่หมายถึงว่าเอ้ยหายไปไหนแล้วอะ แล้วถ้าแบบว่าข่าวแพร่สะพัดเนี่ยซึ่งเรามีผู้สูงอายุที่เราต้องดูแลในฟลอร์ธรรมดานะคะสี่สิบท่านต่อวันก่อนสมัยโควิดเข้าเนี่ยมีผู้สูงอายุที่แบบช่วยเหลือตัวเองได้อีกสามสิบประมาณเจ็ดสิบต่อวันที่สาขาพี่นะคะ แต่มันเป็นการดูแลที่ใกล้ชิดทุกคน ก็คือเนอร์เซอรี่ผู้สูงอายุนั่นแหละเอาได้ง่ายๆนะคะ คนท่านที่สองท่านที่สองเนี่ย ห่วงพี่นิตามากไม่ใช่คำว่ารักห่วงเป็นห่วงเป็นใยมากตอนอาบน้ำเห็นพี่นิตา อาบน้ำให้ผู้สูงอายุแล้วแบบว่ามาร์กอะมีแต่แบบ นะเปื้อนเต็มด้วยน้ำอะไรเงี้ยเต็มไปด้วยน้ำแล้วก็ไปบอกผู้ เจ้าของ ผู้จัดการสาขาว่าแบบเนี่ยธนิตาน่ะ อาบน้ำให้ฉันเมื่อไหร่อะมาร์คเปียกตลอดเลยอะไรเงี้ยไม่มีให้เปลี่ยนเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออมีสิอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นสถานการณ์โควิดด้วย ผู้จัดการสาขาก็เอามาร์คมาจากคำแนะนำของคุณยายนะก็เอามาร์คมา ถ้าเป็นเป็นแบบว่าเหมือนพิธีกรอะพลาสติกมาให้ คุณยายก็ไม่ปลื้มคุณยายก็เอามาร์คที่ทำเองแล้วก็เอามาจากที่บ้านที่แบบเหลือใช้หมายถึงว่าเขาก็ซื้อเป็นกล่องๆเหมือนเรานะหกสิบ หกสิบแผ่นต่อเดือนเงี้ยมาให้ มาให้บอกว่าให้พนักงานทุกคนให้ทุกวันเนี่ยอย่ามาร์คเปียกนะมีสองชิ้นอะไรต้องใช้เปลี่ยนวันละสองแผ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่สองชิ้นแผ่น เสร็จแล้ว พอเขาจากโลกนี้ไป คำพูดสุดท้ายของเขา ฝากถึงยาโยยฝากผ่านครอบครัวบอกว่า เออไม่ได้ฝากสิเขาละเมอมั้ง โอจาอิปไปเลเตโอจาอิปไปเลเตเติมชาเยอะๆเติมชาเยอะๆสิอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคำพูดที่เขาพูดกับพี่บ่อยมาก เราก็แบบว่าร้องไห้โฮ ออกอากาศในจุกไลฟ์ไปละ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ คุณยายท่านนี้นะคะท่านที่สองเนี่ย เขาเห็นรุ่นพี่เสียงดังใส่พี่ เออ แบบประมาณว่าแบบทำไมแค่นี้จำไม่คือพี่ปึกจริงๆทุกคนพี่แบบว่า ทำงานไม่เก่งจริงๆอะเข้าใจยากทำไมปึกจังทำไมพูดแค่นี้ไม่เข้าใจไม่ใช้สมองเหรอ แล้วแบบมันเป็นคำที่รุนแรงเนาะเราก็เป็นคำที่รุนแรงเราก็แบบ เราก็ไม่ได้อะไรแล้วคุณยายก็ไปหา มุมมุมหนึ่งคุยกับพี่ บอกว่า ไม่เป็นไรนะ Tanita ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะโอบาตาจิโอบาตาจิพวกคุณยายจะช่วยปกป้อง Tanita นะอืม อดทนนะมีอะไรให้บอกพวกเราคิดดูสิว่า คุณป้าเหล่านั้นนะคุณยายเหล่านั้นนะอายุรวมกันนะพันปีอะ แต่คิดว่าลุกขึ้นมาจะปกป้อง Tanita เพราะว่าแบบ น่าจะเห็นตอนที่ที่ดุแล้วเสียงดังอะไรเงี้ยอืม มันคือความผูกพันทางจิตใจทั้งนั้นเลยนะทำงานแบบนี้มันมีความสุขนะ แล้วก็ผู้สูงอายุ อ่ะเสียชีวิตสองท่านผู้หญิงแล้วที่เหลือก็เป็นสองท่านผู้ชาย ท่านผู้ชายคนสุดท้ายเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าคนที่สี่เนี่ยคือชอบเล่นมุกจะจำกันได้มุกฮัลโหลมุกอะไรอย่างเงี้ยมุกภาษาอังกฤษ เขาก็จากโลกนี้ไป ด้วยเหมือนแบบอาการหมดอายุขัยอ่ะไม่ได้มีโรคร้ายแรงอะไร แต่ท่านที่สามที่พี่จะเล่าให้ฟังเป็น คือขอโทษนะคะเรียง หนึ่งสองสามคือท่านที่แบบว่าพูดคุยพี่บ่อยมีกิจกรรมด้วยกันบ่อยท่านที่สี่คือท่านที่ รับมุกกันแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันบ่อยเงี้ย ก็เลยข้ามมาเป็นท่านที่สาม ท่านนี้นะคะจากไปด้วยโรคนั่นแหละ และจะชอบให้ ชอบพูดกับพี่ชอบดูพี่ว่า จะเอาแก้วชาสีชมพูพี่อ่ะก็ชอบสีชมพู ก็เอาแก้วชาชมพูให้เขาตลอด อืม จนเขาจากโลกนี้ไป ก็ไม่ได้ก็เสียใจ ไม่ได้เตรียมแก้วชาน้ำชาแก้วน้ำชาสีชมพูให้ใครอีกแล้วแต่ว่า คือสภาพจิตใจมันเข้มแข็งขึ้นแล้วพร้อมที่จะรับสถานการณ์ว่าเรามาทำงานเนี้ยเราต้องเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายทั้งที่เขาเล่นยังหัวเราะกับเราอยู่ทุกวันเลย เขาจะจากไปตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะเออเราต้องทำใจให้ได้ เหตุการณ์อันไม่น่าเชื่ออันนี้คือความเชื่อแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะคะเขามาเข้าฝันพี่ คือพี่ก็ในฝันอะแบบว่า พี่อะดูทีวีแล้วพี่ไม่ยอมปิดทีวีเขาก็มาปิดทีวีให้ แล้วเขาก็มาพูดว่า Tanita が好きですねคือรัก Tanita นะ คือแบบก็คงรักเหมือนหลานเราก็ชอบดูแบบ อย่างเช่นเขาอะจะเป็นคนที่แบบว่า เขาป่วยอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราไปยืนเฝ้าหน้าห้องน้ำเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงมายืนเฝ้าหน้าห้องน้ำใช้ได้ไงออกแบบไม่เป็นไรช่วยเหลือตัวเองได้ แต่เขาอะเจ็บนะ เขาจะเป็นคนที่แบบไม่ว่าเขาจะเจ็บร่างกายเขาจะป่วยขนาดไหนจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเขาก็ยังบอกว่าทุกคนไม่ต้องช่วยเขา เขาช่วยเหลือตัวเองได้ คือคนญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้จริงๆ ทุกสถานการณ์แม้แม้กระทั่งอยู่ในเกมนะ พี่เป็นคนติดเกมมาก่อน เกม เป็นเพื่อน หรือเป็นในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเจ็บจะปวดแค่ไหน จะไม่ให้เรารู้ว่าเขาเจ็บเขาปวด จะเข้มแข็งน้ำตาจะเก็บไว้ข้างใน ผู้สูงอายุที่นี่ ทุกคนถ้าเป็นไม่ได้เขาอยากจะช่วยตัวเองหมด ทั้งที่เขาแบบว่าขอโทษนะคะ อาจจะขาเป๋แล้ว ใช้รถเข็นแล้ว เขาก็จะพยายามยืนขึ้นด้วยตัวเอง แล้วแฟชั่นเนี่ยนะคะ นอกจากเรื่องการช่วยเหลือตัวเอง แล้วแฟชั่นของเขาเนี่ยแปดสิบเก้าสิบก็ยังทำผมสีม่วง ผมสีชมพูนะคะ คือไม่ว่าจะอายุขนาดไหน ก็ต้องพึ่งพาตัวเองได้ และมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ คนญี่ปุ่น มันมีอีกแบบหนึ่งนะ ที่มันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ แต่นี้ไม่ใช่ข้อผิดพลาดของพี่นะคะ ก็คือว่าบางครอบครัวเนี่ย เขาจะสตริกในเรื่องของแบบแม่มีรอยแม่แม่แม่ฝากคนอื่นดูแลใช่ไหมฝากเราดูแลกลับบ้านมามีรอยขีดขีดข่วนไหม จะต้องแบบเช็ค buddy up เช้าเย็นทุกวันเงี้ยก็มีนะคะอ่านี่คือคลิปก่อนนอนของพี่วันนี้ คลิปที่ตอบคำถามทุกคนที่ค้างคาในใจที่เคยติดตามพี่หรือสงสัยว่าทำไมเคยพูดว่าอยากจะกลับประเทศไทย แล้วไม่กลับ แล้วยังอยากทำสัญญาใบที่สองต่อห้าปีสิบปีสิบห้าปีว่าไปนะคะ ซึ่งคำตอบของการอยู่ต่อได้ตลอดชีพหรือเปล่าเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจ แต่คำตอบว่าอยู่ได้อีกห้าปีเนี่ยมาแล้วนะคะ ซึ่งพี่จะต้องสอบให้ผ่านการดูแลผู้สูงอายุระดับสามและ เอ็น สอง เอ็น สอง และ เอ็น สาม ที่ผ่านแล้วนะคะ ตั้งแต่มกรา สองพันสิบ เออ ธันวาสองพันสิบเก้าสอบ มกราสองพันยี่สิบประกาศผลสอบผ่านนะคะ ไม่ได้สอบครั้งเดียวนะคะ สอบหลายครั้ง และข้อสอบยากขึ้นด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทำไมข้อสอบยากขึ้นคะพี่นิตา เพราะว่าเขาต้องการคุณภาพ คนคุณภาพอยู่ในประเทศเขาจริงๆ ค่ะ ภาษาเป็นเรื่องที่เรียนรู้ไม่รู้จบค่ะ เมื่อมาอยู่ต่างประเทศนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอยาสมินาไซฝันดีค่ะ